เขาสิมีส่องข้าวดีมาแจ้งเนาะข้าวดีที่ทุกคนรอคอยมาหอดแล้วโอเคข้าวที่หนึงเนาะนั่นก็นคือเขาสิมาแจกรางวัลน,นั่นเองเนาะแจกรางวัลคนละ10ดอลลาร์ สบายดียินดีตอนทับขอสู่องเอเชียไลน์อินยูเอสเออ่ามื้อนี้เนาะฮาวสิมีสองข่าวดีมาแจ้งเนาะข่าวดีที่ทุกคนรอคอยมาฮอดแล้วโอเคเนาะโอเคข่าวชิมิทข่าวที่หนึ่งเนาะนั่นก็นคือฮาวสิมาแจกรางวัลน,นั่นเองเนาะแจกรางวัลคนละ1ิ ดอลลาร์หรือว่าประมาณ300บาทเ็นบสามร้อยบาทประมาณเด้อคอยกบับหูเนาะไปคิดแล้วเอง <c oughs> อาา่าฮะจำนวนสาวรางวัลพวกเจ้าฟังดีเด้อสาวรางวัลเท่านั้นเด้อมีจํานวนจํากัดเด้อโอเคเป็นอย่างเขาคือแจกเ็นบบเพราะว่าเขาอยากขอบใจเอฟซีมุทุกคน,คนเนาะโดยเฉพาะอยู่เมืองลาวหรือเมืองไทยหรือว่านอกนักเรียนเนาะสำหรับคนอยู่เมืองนอกคนอยู่เมกาหรือคนอยู่โลกขาเจ้าอาจจะบม่ได้ มัอนอาจจะบมีวามหมายหลายสําหรับข้าเจ้าเนาะแต่ว่าคนอยู่บ้านเฮาค่อยคิดว่า300บาทหรือว่า10ดอลลาร์เป็นบอมันมีวามหมายหลายอ่ะเนาะโดยเฉพาะคือตอนไฟยังน้อยมับนบละเงินสิบกิบสักีิบเนี่ยซ้ำกับพระเจ้าเอาให้มาพวกแกค่อยคิดว่าหลายครอบครัวหรือน้องๆหลายๆายคนอาจจะมีค่าน,ะนะ่ะเนาะที่จริงถามว่าคนทุกคนอย่างมันมีหลายบ่มันมีหลายเนาะแต่ว่าน,นาะ ไผรกับทุกอย่างเม,มื่อไหร่มิลบ้าคอยๆกับทุกอย่างบอแต่ว่าคอยกับแบ่งปันในสิ่งที่คอยเฮ็ดได้นะครับอจารย์บอลเฮาสิไปซอยเมื่ทุกคนทุกบอลกับเราได้บอสันนั่นแม่นบลาทุกคนเฮาต้องซอยกันแม่นบลาคอยกับเฮ็ดในส่วนของคอยที่คอยเฮ็ดได้แม่นบลาถ้าไผอยู่เมืองลาวเมืองไทยสิมีก่อนรวยก่อนดีก่อน กับพยายามแข่งขันกันเฮ็ดคุด้มดีพวกเจ้าเนาะโบแมนไทยมาอิจซากันเด้อเหมือนคอยมาเฮ็ดลาสิมาโจมตีแบบนั้นแบบนี้โบแมนบ่ละจะน้องคอยสิได้บาปได้คอยเฮ็ดบุญได้น,แบบนี่โบแมนเฮ็ดบาปเป็นบ่ล <c oughs> นะเนาะให้เข้าใจน้ำกันนะเนาะพยายามแข่งกันเฮ็ดคุ้มดีพวกเจ้าโบแมนมาแข่งกันมาโจมตีกันเวลาผู้ใดเฮ็ดดีเรามาโจมตีแบบนั้นบ,บุคักเนาะและคอยคิดว่ามันเป็นช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเป็นบลาคอยคิดว่าหลายๆคนอาจจะขาดรายได้หรือว่ารายได้บ่เพียงพอไม่อย่างซีนบ่ล่ากัพยายามผู้ใดได้รางวัลกใตัวนี้ให้มันนนนเเปป็ระโยช์าะ ไปใส่ในสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อครอบครัวหรือว่าต่อการศึกษาเนาะแต่ถ้าผู้ใดมีแล้วแต่บางเงินได้ของรางวัลสินันบวลาถ้าบบได้จําเป็นสิกระพยาายมอันนั้นนะเอาแจกจ่ายให้คนที่เขาต้องการเนาะคือมีอันนั้นเอฟซีคนหนึ่งอันนั้นค่อยจะเป็นเอฟซีเราเนาะคือเบาใจเนะาะสิดอันนั้นรั้งที่แล้วนะวเราเกะเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วมันบมดแล้เราเฮ็ดแบบนี้ซอยเหลือคนทุกอย่างอยู่แล้วมันหมดละซองของเราเนาะแต่ว่าน,นถึงมันจะบบได้เป็นเงินหลวงหลายเป็นเวลา เราก็ได้รางวัลครั้งที่แล้วนะเม่อไหร่ hmm. เราก็ได้ซิดอลลาร์ขึ้นกันตอนที่เฮาฮ็ดแจกนั้นเ่ล mm ่ hmm. อ่ารเราก็บ่ได้ต้องการแต่เราก็าไปซอยคนทุกคนอยากต่อนะอ mm hmm. เห็นบอกสิค่อยไ่ได้ไปอยู่ในชุดๆนั้นเดีค่อยกบ,บสามารถไปได้แล้วค่อยกบ,บสามารถอ,านะอันนั้ไปซอยเหลือทุกคนได้ mm hmm. บอก,ก็คือเบ้าใจสิเราก็ไปเฮ็ดของเราเม mm hmm. ่อ่สิเนาะซอยกันคนละไม่ละมือพวกเจ้าโอเคบัดนี้เนาะหลายคนอาจจะมีคําถามฟังดีๆเด้อพวกเจ้าเด้อฟังดีๆโอเค เพื่อบูมิกันเพื่อบูให้มนมันถามอีกเนาะให้พยามเบิงให้มันดีๆแล้วฟังทุกคำว้าที่คอยว่ามันจริงสิเข้าใจได้มันบอละอันนี้เนี่ยส่งมาถามอยู่มันสิมันสิยุ่งยากเนาะกติกาโอเคกติกาเด้อกติกาที่ไพที่เป็นเอฟซีเฮาอยู่แล้วมันบอลงไพที่เป็นเอฟซีเฮาอยู่แล้วมันบอละเกือบประมาณ2,000คนคนมันบอละก็บบได้หมายถึงว่าทุกคนสีจะต้องการมันบอละแต่ถ้าผู้ใดต้องการบอละมีจำนวนจำกัดแค่สาวรางวัลเท่านั้นเนาะกติกาก็คือ ให้กดไลค์กดแสและก็บอกครอบครัวบ,บอกมูบอกคูนบ,บ่ล่ะถ้าผู้ใดได้มูคูหรือว่าครอบครัวเนาะคนหนึง่งขอแค่คนหนึง่งบ,บ่ล่ะให้ทายหูปไป้เนาะสมมติว่าคอยบอกน้องซ้ายคอยว่าละน้องซ้ายคอยกดไ like, ลค์กดซับสไครต์ของเขาอนว่าล่ะให้เล้านะให้น้องซ้ายคอยนะทายหูและส่งให้ส่งให้คนที่เป็น FC เอฟซีเฮาแล้วเนาะส่งให้คนที่เป็น, House, นอเอฟซีเฮาเนาะอ่าและเอฟซีเขากะส่งหูเข้ามาคอมเมนต์โอเคส่งหูเข้ามาในคอมเมนต์ ว,วิดีโอตัวนี้นี่เดอ้อโอเคบอวววววอวววอววววีวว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 กวว้วนะว้เวแ,แล้วน้วงซ้ายค่อยววววว่ววววรวววววววนวาววววววัวนวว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 ว่ววววววเววววววาววววว s ววววววาวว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 วละเวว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 วเ็วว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 ว่วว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 เขียนใส่ว่าค่วยเป็น FC ใหม่แม่นบล่ล่ะจาก จากผู้แนะนำเป็นผู้นี่อย่างซีนะ่ะขยันเข้ามาตีแล้วน้องซ้ายคอยเป็นบลลวลาเราก็สามารถบอกน้องสาวคอยอีกต่อไปให้มันต่อๆกันแบบนั้นขยันเข้ามาตีาพวกแกเพราะว่าอย่างเขาต้องให้แบบนั้นเพราะเขาต้องการแค่500คนหรือว่าพันคนเนาะโอเคถ้าเขาได้ฮอด500ร้อ, 500, อยห้าร้อยอย่าง500คอมเมนต์ว่ะ ห้าร้อยคนที่คอมเมนต์ที่ส่งเข้ามารุ่นนะหรือว่าพันคนหรือว่าหลายคนนั่นก็นแห้งดีไ mm. ม่เป็นเวลาแต่ว่าคันเฮาฮอดห้าร้อยหรือพันคนปุ๊บที่ส่งอันคอมเมนต์เข้ามามันบอกเลยว่าสง่งฮูบตัวที่ mm. กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์น่ะเข้ามาปุ๊บสินะ่ะแล้วเขาสีจกสลากทันทีโอเคแลหลายคนนะ่ะเอฟซีงงว่าจกสลากแบบไหนพายู่ไม่กล้าจะไปจกสลากแบบไหนมันบอกว่าจืดได้บอกคอยแจกอน,นะสองสามครั้ง ตอนอาจารย์ปอนทิสธนามันบ่ลระพวกเจ้าเคยเห็นเลขออกบ่ออาเขาเซตคือเลขห่วยรางวัลนั่นแหละออกเนาะเขาภาษาอังกฤษของ random random หมายถึงว่าเขาจกสลากทางออนไลน์โอเคเขาเสียอาซื้อคนถ้าภายบุมีซื้ออยู่ในอะนะอยู่ในคลิปวิดีโอตัวนี้เนาะท่าภายบุได้ทรงอันนั้นเข้ามา้ามันบ่ลระพวกเจ้าสิบวได้รุ่นเดอ้อโอเคถ้านั้นเขาต้องการว่าห้าร้อยคนหรือพันคนเท่านั้นโอเคหรือว่าหลายกท่านั้นแกงดีบ่บลระเขาเสียอามา random random เอาซื้อนออ้อเฮาเช็ดทางอินเทอร์เน็ตโอเคเข้าใจเรื่องบอว่ามันไปจกสลากคือเฮาสมัยตะกี้จกเอาเจี๊ยเอาสอใสขึ้นนักเรียนน่ะบ่แม่นแบบนั้นเนะเาะเฮาสิจกทางออนไลน์ขึ้นกับเลขอนะกอกนี่นับเจ้าอืมของปิงโก้นูก็คือปิงโก้นี่แหละโ okay. อเคเฮาเช็ดทางอ,าอินเทอร์เน็ตเด้อเฮาสิเฮาสิไลฟ์สดโอเคเพื่อเพื่อว่า uh บ่ให้แบบว่านั่นน่ะมีหลักลมคมนาคกันนะเอาแจ้งๆจ้นำกันโลดเป็นบอละบางทีค่อยจะเป็นคนไลฟ์สดเนาะบางทีก็จะเป็นอาจารย์ปอนบางทีก็แม่นค่อยกับน้องจูลี่สิเป็นคนไลฟ์สดโอเคเนาะ เข้าใจกติกาเล่นบอลหรือล่าถ้าพายมีคำถามย่างในบ่ละให้ถามมานะอาจารย์ปอนเดอร์เนี่ยใครที่ฝากเฟซบุ o กแล้วแล้วก็ลิงก์เนาะอาจารย์ปอนแล้วจะเป็นผู้จัดการเนาะให้ซ่องของเฮาเนาะแล้วอาจารย์ปอนสิเป็นคนทรงเงินให้บรรดานะผู้ใดที่โชคดีอยู่เมืองลาวแล้วอยู่เมืองไทยก็คือกันเนาะอาจารย์ปอนแล้วสิทรงเงินขนาดไปให้เนาะทรงเข้าบัญชีเลยหลดเนาะ 3ประมาณ300บาทหรือว่า10 okay. ดอลลาร์โอเคความผู้โดยเท่าใดแต่10ดอลลาร์แน่นอนโอเคเข้าใจเนาะถ้ามีคำถามเนะีให้ถามจันทร์ปอนเด้อหรือว่าทรงแท็กเข้ามาโบ๊ะโบ,บถามบ่ต้องถามตัวนี้ถามถามยุ่งอา่ามองอื่นเนาะเพราะว่าตัวนี้เฮาสีเฮาสิเฮาต้องการแค่500หรือว่าพันคนเด้์นวละ่ะโอเคเฮาต้องการแค่ท้ายหูเข้ามาเท่านั้นเนาะยั้งยืนเนาะโอเคเนาะสำหรับคนที่ยังบดทันเข้าใจเนาะว่าเป็นอย่างเ้าต้องเฮ็ดแบบนี้เป็นอย่างเขาต้องเฮ็ดกติกาแบบนี้เนาะ ง่ายๆคำตอบโอเคพวกเจ้าคันท้าบวษกติกาไปนี่เวลาเขาเกิดหุ้งหัวพู้ใดไรสิมาลุ่นเวลาคันบุษมาลุ่ลนเขาสิเขาสิไปแจกให้ไปละโอเคกติกาเขาเฮ็ดแบบนี้ย้อนมาเพื่ออยากให้ทุกคนทรงเข้ามาแล้วเขาสิมีนัดกันว่าเมือ่อใดอ่าสิจกสลากเนาะโอเคเขาจะหุ้งไว้มีคนมาเล่นบอลแมนบอแล้วเขาจะหุออ้งไว้เอฟซีเขาติดตามกันอยู่บอลแมนบอโอเคแมนบอลละคันท้า คันบุมีคนมาลุ้นมาเล่นอย่เขาติไปแจกผู้ใดจะมันบลาอันนี้แหละนี่คือกติกาแค่ไง,ไง,ไง่ายๆมันบลาอืน้ำใจเด้นนี่เดินน้ำใจพอได้มาเฮ็ดเอ่อเปืือแบบอวด,ดล่ำอวดรวยมีอย่างไรพวกเจา้าคือคอยว่าอหละถ้าผมีหลายคนเฮากลับไปเฮ็ดโอเคเฮ็ดอะไรก็ได้ที่มันดีต่อสังคมแล้วก็ซอยเหลือคนอื่นได้เนาะนอกจากซอยเหลือตัวเองครอบครัวพ่อแม่อาเอ้ยน้องเอาแล้วมันบลให,ห้เฮ็ดพวกเจ้ามันบละเด้อจไว้เด้ออัดนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าโ่มีคนมาเล่นน้ำฮาหรือว่าบบ,บมีคนมาลุ้นน้ำฮาเป็นบ่ล่ะบ่มีคนมาส่งเข้ามาหอดห้าร้อยหรือพันคนเนาะเอาพันคนจะไปแล้วเขาเสีเยาเงินจำนวนนี่นะไปซื้ออาหารโอเคค่อยเห็นมีเอฟซีคนหนึ่งเราซื้อนะ่ะบาาบ๊อบเนาะบาาบ๊าบานะบาบาอบค่อยบุ้งูดจากาดอกแต่ว่านะ่นะนเห็นเราส่งอนะันนะ่ะ แล้วทรงมา่นนั่นตลอดเนาะแต่ว่าอ่านเห็นคลิปเราอยู่หลายคลิปเนาะที่เราเป็นครูอาสาอยู่แบบว่าอ่ะนอยู่แบบว่ามองซอกรีกสุดๆ,ๆโอเคเข้าใจป่ะคอยเห็นเราเลี้ยงอาหารนักเฮียนนะนะาบุญผู้ใดมาลุ้นเนาะหอดพันคนเฮาเสียเอาเงินจํานวนนี้เนาะไปซื้ออาหารซื้อสิ้นซื้อพักที่อย่างไปไปเฮ็ดอาหารและเลี้ยงนักเด็กน้อยนักเฮียนเนาะเข้นบ่ล่ะ เขาจะบอก้าบุมีถ้าบุมีไผ่มาลุ้นรางวัลเดอ้อเขาเสียงเงินจำนวนนี้ไปเลี้ยงนักเรียนโอเคเด็กน้อยนักเรียนนะนายู่แนะถวแถวแถวซอกลีกเนะาะแถวแบบว่านะส้นน้ำบดนะโอเคโอเคแบบนี้เนาะข้อที่สองนี่ข้อที่สองนี่สำคัญสุดๆเลยเพวกเจ้าโอเคสำคัญแบบก่อนชีวิตเขาอีกเนาะเป็นอย่างคือว่าสัน้นโอเคมือนี้เนาะค่อยจะเป็นตัวแทนแล้วค่อยจะเป็นคนแรกที่เสียสละโอเค เป็นอย่งคือว่าสั้นเป็นบปล่าทำอิดทำอิดนี่นะก่อนไข่ Het YouTube เนาะไข่ฮ็ดเล่นๆเ,เนาะเพื่อให้ครอบครัวมูคูอย่างให้ได้เห็นว่าไข่ฮ็ดอย่างไข่ใช้ชีวิตแบบใดอยู่เมืองนอกซืซ้อๆเนาะอันนี้คือข้อเริ่มต้นก้อยเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นกอยก็ฮู้จักอาจารย์ปอนเนาะ,ะอาจารย์ปอนแล้วก็นแนะนำไข่เรื่อง YouTube y o u เนาะโอเคใครมีคำถามอย่างให้อานาพิจารษาอาจารย์ปอนเดอ้อร์เดิน YouTube เนาะแล้ว คอยหาก็มาอหู้ว่าโอเคยูทูบนี่มันมีมันเฮ็ดไลน์มันสามารถเฮ็ไดไลน์ได้ได้แมนบอลแมนบอือลแต่ว่าแบบนี้เนาะไลน์ลได้ทุกกลิบของ YouTube โอเคคอยซีบอ่าวดีเด้อพ่าเจ้าคอยซีบอาวเนาะคอยซีเฮ็ดเป็นโครงการอันหน okay, ึ่งโอเคคอยเสียเงินรายได้จากยู u ูบอีน่ะอ่า ค่ะได้หลายเมืเ่อไหร่ชั้นั่นได้หลายได้นอยคอยบุ้หู้ดออกกันมื่อไหร่แต่คอยจะเป็นคนเริ่มต้นเนาะอืมที่เอามาซื้อดินค่อยกับมีดินได้แล้วเมื่อไ่แต่มัน,มนบ่หลายเนาะแต่คอยจะมาซื้อดินอีกเมื่อไหร่แล้วค่อยจะมาปุ๊กปุ๊กเป็นหงเฮียนโอเคปุ๊กเป็นหงเฮีนยนแบบกินนอนเนาะปุ๊กเป็นหงเฮียนแบบกินนอนโอเคหลังจากนั้นปุ๊บเป็นบมื่อไ่อยสะเอาคนอันที่เป็นคำภาคคำพอยเนะาะบพรเข้าใจว่านเนาะ คนในเมืองหรือว่าอยู่เมืองไทยขาจะสิเขา้าใจบ่าเป็นคำพาคคำพอยเนาะพยายามไปแปลเดิวไปสอบก็เดยคําเบล็คอยเนาะคำพาคคำพอยก็คือค้นที่บุมีพอแล้วก็บุมีทั้งพอและบุมีทั้งแม่นะเข้าใจป่ะแบบอยากจนชุดๆเนาะแต่ว่าคอยสิเริ่มต้นจากเด็กน้อยผู้หญิงก่อนพวกเจ้าคอยสิเอาแต่เด็กน้อยผู้หญิงเนาะเพราะว่าคอยเห็นคอยเห็นสัง่งคอยกใหไ่ยายมาจากบ้านเฮาเ่งเราคอยเห็นสังคมเฮานะแบบว่า ผู้หญิงน่ยยังบ่ยังบ่งบ่บได้ฮับความเป็นทามหรือว่าฮับการดูแลหรือว่าให้เกียรติที่เพียงพออนะเนาะคอยมาอยู่พี่เราคอยจิงหู้ว่าเออ่าของผู้หญิงเนี่ยมันลายเนาะคอยสิเริ่มต้นจากเด็กน้อยผู้หนญะิงเนาะเพราะเขาบอยาย่างเด็กน้อยผู้หญิงบ้านเฮาแบบบ่มีการศึกษาบ่มีความหู้แล้วไปเป็นโลโลเลเลยหรือว่าถือผู้ซ้ายลังแก เห็นบ่ผู้ซ้ายหลายคนอยู่บ้านเฮาที่เขามีเงินนู่นละเขาเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นม่นบ่ล่ะซึงค่อยเห็นแล้วค่อยบ่มักเนาะฉะนั้นนี่แหละเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แบบกระตุ้นจิตวิญญาณจิตใจไข่เนาะอยากให้คข่อยากเค็ดแบบนั้นเนาะอยากซอยเลือผู้หญิงก่อนเนาะถามว่าเด็กน้อยผู้ซ้ายเดซันสมมติเขาบุีพ่อมีแม่ซันเด็กน้อยผู้ซ้ายมันจะมีทางเลือกหลายอนเด็กน้อยผู้หญิงบริอยู่บ้านเฮามันบ่เส้นตัวอย่างเอาสมมุติว่าเขาใหญ่สิเขาก็สามารถ ตัวอย่างเนี่ยไปบวชก็เป็นจั่วคู่บาไปอยู่วัดก็ได้แม่บอกเลยติ๊กน้อยผู้ซา,ายสองสมมุติเขาไปอยู่น้ำพีน้ำน้องน้ำหยางสิแบบเขากขบก็ได้แบบทึกค่มคืนทึกล้างแก่ทึกอีหยางซี่ฮะนะใครจำไม่ไบอกแต่ติ๊กน้อยผู้หญิงนัน่นมันมีทางเดินหน่อยแม่บอกและ้วสะ่นั้นแหละใครจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสังคมเพื่อทางเงินยูทูบได้หลายเนาะได้หลายได้น้อยมันบอกได้คืนน้ำค่อยเราได้ปานนี้เนะี่ยแม่บอกแล้วเพราะค่อยเป็นคนสละะเดย ได้หลายได้น้อยให้ขึ้นกับมดทุกคนเม่นเวละให้มาเฮ็ดบุญน้ำกันโอเคถ้าฟังดีเดี๋ยวพวกเจ้าเวลาคนบางคนนอะไรโอ้ยใครจะไปเฮ็ดบุญได้จังไดสิเป็นเวละอันนี้เขาบ่ได้ไปเหียกห้องเงินน้ำพวกเจ้าเม่นเวลาเขาบ่ได้น่ะไปเซิร์ฟซวนแบบของเงินน้ำพวกเจ้ามาเฮ็นเวละแค่พวกเจ้ากดไลค์กดซับสไครต์หลายๆพวกเจ้าเพื่อนอย่างเพื่อเขาติมาสร้างบุญกุศลน้ำกันเขาบอกแค่เฮ็ดซ่องยูทูบน้ำกันซ่องยูทูบซ่องนี่นะเม่นเวละ ่อยเสียสละมันบุเป็นซ okay. ่องของคอยแล้วมันเป็นซ่องของมดทุกคนโอเคเพื่อจะสร้างบุญกุศลนี้น้ากันฟังนี่เด้อคอยว่าเราคอยอินได้พอคอยจริงใจได้พรกเจ้าทานว่าค่อยต้องการบาเงินนะนคนทุกคนก็ต้องการแหละแต่ว่าค่อยค่อยมีพอแล้วเนาะบูเป็นมีพอขอโทษค่อยมีรายได้อื่นที่แบบว่าโอเคค่อยรายได้อื่นที่แบบว่านนะค่อยได้จําเป็นแล้วนะใครเข้ามาตีถามว่าจําเป็นมันจำเป็นมดทุกคนแต่ว่าค่อยได้ต้องการเนาะ คอยก็มีรายได้ที่มันค้งอยู่แล้วมันเวลาฉะนั้นรายได้ตัวนี้มันเป็นรายได้ที่ค่อยเ,เล่นๆมันเวลาฉะนั้นอยากให้คนทุกคนอ่ะคิดเพื่อสังคมแบบนี้เนาะขันเฮาซอยกันสร้างนะซอยกันกดไล์กดซับจะควแไปนี้นะพวกเจ้าเขาอาจจะซอยลูกหลานเฮาประเทศชาติบ้านเมืองเขาจเจริญแน่น,นอนพวกเจ้าเนาะโอเคอ่าสำหรับคำบว่าบ่คอยมัอนี่เนาะมันอาจจะบางคน อาจจะฟังแหบว่าไล่ฆ่าหรือว่าตลกอาจจะหัวขวัญในมือนี้เนาะแต่คือเขาบอกเจ้าถ้าบุมิถ้ามิภัยกับคิดแบบนั้นน,นะหัวขวัญคอนอื่นแมบบ่นด้นะบุมิภัยเริ่มต้นานะนเะเพวกเจ้าอันนี้แหละคือประเทศชาติหรือว่าชีวิตอนาคตมันจึงบุชเลญอย่นีเนาะสัะนั่นเนาะใหค้ค่อยต้องการคนที่คิดคือคอยเนาะซอยกันคนละไม้ละมือสร้างก่อนเขาต้องสร้างขึ้นมาก่อนเพวาเจ้าเฮ็ดให้มันเป็น เป็นนาเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนาะเป็นอย่างข่อยคือว่าสั้นแล้วข่อยอยู่พี่นะข่อยมีโอกาสเป็นอย่างคือว่าสั้นคือทุกคนหุ้นแหละข่อยอยู่พี่ข่อยให้ธุรกิจเป็นบ่ละสั้นั้นมูคูข่อยแต่ละคนเขาเจ้าก็เป็นมีเป็นเป็นนักธุรกิจเป็นบ่ละหลังจากเขามีสินค้าแล้วหลังจากเขามีแบบว่าผัเป็นสินค้าไว้หลังจากเขาเขาสร้างสาขขึ้นมาเขามีซอยเลือเด็กน้อยเด็กน้อยมีอย่างสีเอาเขาเจ้ามาอยู่มเขาเจ้าได้เฮียนได้เฮียนหนังสือสีขั้นเป็นไปได้เขา็เฮ็ดเป็นเลย หรือว่าคันคันบวได้เพชรเปองคงเฮียสิเอาข้าเจ้ามันเลี้ยงเนาะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำข้าเจ้าแล้วก็จ้างคนไปเบิรงข้าเจ้าไปรงเข้าไปองค์ฮาองเฮียนอย่างสีนะเนาะหลังจากนั้นปุ๊บสินบ่ชค่อยสี่เอาในสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะ่ะไปให้นักธุรกิจอยู่เมกาเนาะเพื่ออย่างเพื่อเขาจะได้ทึนได้ฮอนสร้างขึ้นมาอีกให้มันใหญ่กว่าเกา่าแล้วก็ไปซ้อยหลายๆเด็กน้อยหลายๆคนขึ้นอีกเข้าจควา,ามายว่าฟังตาม ฟังทันบาคเจ้าตามคอยทันบ่เฮาสร้างขึ้นมันน้อยบ่ละเฮาสิไปเฮาสิไปนะไปเสนอเนาะคนนักธุรกิจเขาเจ้าอยู่ไม่ไกาบ่คือตัวอย่างคือคอยไปหามู่ฮ่าคู่คอยบ่ละสองสามพันดอลลาร์สิี่บ่ละมันมันอันนะมันนัตติ้งสำหรับคุาเจ้านะมันบ่ได้มีความหมายอย่างสองสามพันเงินสองสามพันเนาะบ่ละสมมติสิบค้นแต่สามพันสองพันสิบพนเดี๋ยสรมันก็สิบพันละเดย์บ่ละแต่ว่าเขาไปสร้างสร้างตึกสิบพันสี่เขาก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงเด็กน้อยได้เป็นปีแล้วมันบล อันนี้นานเวลาอันนั้นอันหนึ่งอันที่สองมาอ่าถ้าสมมติเทาเฮ็ดแบบนั้นได้ปุ๊บสินะค่อยก็คือเข้าไปหาอ่าเมืองหาแขวงหารัฐบาลหรือว่าหาองค์กรนั้นองค์กรนี่ยู่อเมริกาเลยโอเคเขอไม่อยากไปหาอยู่เมืองไทยเลยอยู่เมืองลาวสินบอกแล้วพอมาสั่นเอยก็ต้องได้ไปไปอันเดอร์กัาเจ้าเนาะค่อยต้องมาหาบอลเฮดมาเลยบอลออฟฟิศใหญ่ๆมาเลยบอกแล้วเขาจบอก คันเขาได้ทืนเขาก็ได้เอาทื้นมันมาเฮ็ดของเขาเองเลยเข้าใจป่ะเขาเพราะว่าคือคอยถ้าเอฟซีคอยตามยมาตลอดเอาสีหู้ว่าคอยมาจากดินคอยมาจากโคตรทุกข์เป็นบ่ล้นี่แหละเป็นเป็นแฮ้งบันดาลใจที่ให้คอยเฮ็ดแบบนี้เนาะโอเคโอเคเนาะเวลาคอยมาว่าแบบนี้หรือค่ะหลายคนอาจจะงงมันบอเป็นอย่างคอยบอเอาเงินน่นบอคอยคิดว่านะคนรวยก่อนใครกับลายอะ่ะ โดยเฉพาะพวกดาล้มดาล้าพวกอีอ๋แงก็แล้วแต่เนาะนักกันม้มกันเมืองอีอ๋แงก็แล้วแต่คนรวยนะ่ะเป็นบลาคั้นคั้นหลายหลายคนคิดคือคอยนะมันอาจมันน่าจะดีเนะาะฉะนั้นค่อยบูเหน็นผู้ใดคิดแล้วคอยบูเห,หเห็นผู้ใดเฮ็ดนั่นแหละค่อยจริงเนี่ยออกมาเป็นคนแหลกเป็นบลาคือพวกดาล้าหรือพวกอีอ๋แงก็แล้วแต่เป็นบลาขาเจ้ามีเงินหลายเป็นบลาแต่คือเวลาเขาเจ้าขาเจ้าอาจจะมีซ่องยูทูบยูทูเขาเจ้าเป็นบลาค่อยคิดว่าข้าวนาจะเฮ็ดแบบคอยเนาะอันนี้เข้าใจขึ้หมายต้ี เอาเงินจํานวนนี้น่ไปซอยแบบนี้น่าจะดีเนาะแต่ว่านานาคือคือคนที่ดูยูทูบเหมือนว่าคือชาวบ้านธรรมดาหรือว่าคือน้องนักเรียนหรือว่าคืออย่างซีไปว่านั้นออันนั้นเนี่ยเฮาเฮ็ดเป็นอาซีบเพราะว่าเข้าบดไม้มีอาชีบเด่นบลเขาบดไมมีรายได้หลายคือเฮาคือค่อยคือเจ้าคือหลายๆคนเด่นเป็นบลาอันนั้นนี่ก็บอกว่ากันเป็นบลาอันนั้นเฮ็ดเป็นอาซีบเป็นบลาเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงข้องข้าเป็นบลา แต่ค่อยอันนี้ค่อยวูาถึงคนรวยเดิมมันบอกคอยที่ผู้ซื้อปัตองรวยแล้วมันเวล่ะพยายามแบ่งปันเนาะคือค่อยสิ่มัน่ล่ะถ้าว่าคอยต้องการบางเงินค่อยก็ต้องการแต่ว่าอ่าคอยมีในส่วนที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องค่อยได้แล้วมันบอกแต่ส่วนนี้เป็นส่วนที่เกินมามันบ่ะค่อยจริงเซิร์ส่วนมันทุกคนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันเด้อพวกเจ้าเด้อสิ่งที่พวกเจ้าเฮ็ดบ่มีหยังพวกเจ้าแค่กดไลค์กดแชร์โฆษณาไปให้บล่ะเพื่อให้เฮามันมี คนที่ตามเป็นล้านเป็นแสนหมดละรายได้เขากระสินหลขึ้นหลายขึ้นเท่ากับไปสร้างซอยเด็กน้อยแบบนี้เนาะโอเคสำหรับมือนี่เนาะเกษมีประมาณนี้เนาะถ้าว่าไพ่พอเข้าใจกันจริงล้มกันต่อไปเนาะและการนถ้าไพ่มักถ้าไผ่คิดว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวเองต่อสังคมก็อย่าลืมพวกเจ้ากดไลค์กด, like, กดแชร์กดซับสไคร์เดอนั้นเวาลาอือฮึสำหรับมือนี่เกสมคอลาไปก่อน แล้วค no? okay. ่อยเจอกันใหม่เนาะโอเคบ๊ายบายขอบใจบ๊ายบายซียู